สวัสดีครับ ผมบีมจาก Master Certified Used Car สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นรถ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด V ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สภาพ ภายนอกเป็นสีดำภายในเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภายนอกและภายในของรถคันนี้กันดูครับ ครับหลังจากที่ดูภายนอกและภายในของรถคันนี้กันไปแล้วนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับสภาพตัวถังแล้วก็เลขไมล์ของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานมีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ